ตัวละคร EX นะครับ หาก buff แนวไหนมันถึงจะกลับมาเล่นได้ครับ เนื่องจากว่ามีคนถามผมมาว่าเอ้ยแอดทำคลิปแนวนี้ให้หน่อย คือแบบว่าถ้า buff แล้วอ่ะต้อง buff อะไร คิดว่าและคาดว่าน่าจะเป็นในแนวแนวไหน ซึ่งให้มันกลับมาเล่นได้ นั่นเอง เอาล่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของไคโดวิ่งเนี่ยมันก็กลับมาแล้วผมผมแทงไว้เนี่ยคือหนึ่งไคโดวิ่งสองแชงเขียว อันเนี้ยที่แทงไว้ว่าน่าจะ buff สามโอเด้ง อันเนี้ยที่คิดไว้นะก็อ่าสี่เซโตประมาณนี้ประมาณนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยว่าเออแล้วถ้ามัน buff จริงอ่ะ buff แนวไหนมันถึงจะเล่นได้ หลักๆคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลย ขอจากตัวที่ผมมีก่อนเนาะไคโดเลย ตัวนี้ buff ง่ายมากหนึ่ง skill หนึ่งให้มันออก action ได้เร็วขึ้น แล้วก็อันดับต่อมาคือกันสถานะตอนอยู่ธงศัตรูจบ ง่ายไหมสองอย่างเล่นได้แล้ว เก่งแล้ว อยู่ธงศัตรูกันสถานะคือจบแล้ว ไม่ใหญ่ไม่ต้องพูดนะ เพราะว่ามัน buff ไปแล้วเนาะเอ่อโรเจอร์ buff มีอะไรใช่ป่ะ ไม่โดนซัดปิวแค่นั้น แค่นั้นเลย ไม่ต้องพูดเยอะนะ แค่นี้เลย แค่นี้เหรอครับ แค่แค่นี้เลยเว้ย แค่นี้เก่งเลย อย่างอื่นไม่มีเลย มันเก่งอยู่แล้ว อ่ะ และเชื่อว่าทำด้วย อ่า ในส่วนของคิดรอครับ เพิ่มก็คือเลื่อนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนสถานะเลยทั้งคิดและรอ หรืออยู่เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่คิด เพราะตัวค่าคือคิด แล้วคิดเนี่ยอยู่ตรงศัตรูไม่โดนสถานะก็เก่งแล้ว โดยที่ damage ไม่ไม่ไม่ต้องมีเลยก็ได้อะเพราะมันเก่งอยู่แล้ว แค่กันสถานะให้ร่างคิดอะเก่งแล้ว ง่ายไหมแชงครับ ทุกวันนี้มีหลบนู่นนี่นั่นมีมาอยู่แล้ว โดยเบื้องต้นตัวมันดีอยู่แล้ว โดยเบื้องต้นนะ แต่ถามว่าทำไมมันเล่นไม่ได้วะ ทำไมคนไม่นิยมเล่นเลยวะ ทั้งที่ตัวมันครบครันตั้งขนาดนี้ ผมก็จะบอกว่า เอ่อ เรื่องฮาคินะจบไปเถอะ ประเด็นต่อมาคือมันโดนกราฟ พอกราฟจบเลย ทุกวันนี้สมมุติถ้าไม่มีกราฟมันเล่นได้ เจอไอโบเจอคุซันมันเล่นได้นะ เออ มันเล่นได้นะ แต่มีเพิ่มเติมอย่างเดียวเลยหนึ่งไอไอไอ skill หนึ่งเนี่ย หลังใช้เสร็จ แทงเมื่อไหร่ บังคับตาย หรือ skill สองก็ได้หนึ่งหรือสองก็ได้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นสองมากกว่า พุ่งปุ๊บโดนปั้งเรียบร้อยตายเลย บังคับตาย โอเค คล้ายๆแชงเอ่อแชงขาวอะเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้แทงปุ๊บตายหาเลยอะมีสิทธิ์สูงมาก แค่สองอย่างเก่งเลย แต่แพ้การทั้งคู่นะเออไม่ว่าจะแชงขาวคือหลังหลังจากนี้กลุ่มโรเจอร์แพ้กราฟยาวเลย และเดี๋ยวแชงอนาคตเดี๋ยวแม่งก็กลับมาอีก ยังไงก็เลยมองว่าอืมกราฟอาจจะเล่นได้ยาวแล้วแหละ มา อันนี้คือตัวละครที่ผมไม่มีนะ พ่อกับยามาโตะขอรวบทั้งคู่ เนื่องจากว่ามันเล่นไม่ได้หมดเลย แล้วมีแพทตัวกันสถานะเยอะโคตรๆผมเลยมองว่าถ้าหากอยากจะให้เล่นได้ต้องมีเหมือนตัวนี้เท่านั้น ซึ่งมันจะแยกกันเห็นป่ะ ตัวนิจิ เพราะว่าพ่อมันเป็นโล่ หากใครกันสถานะสั่น อ่ะ ชิวกูเด้ง ได้ยังแค่นั้นเลยยามาโตะก็เหมือนกันคือเอาตัวเนี้ยไปใส่ให้ยามาโตะหมัดให้บีด กับพ่อที่เป็นโล่ขาวแค่นั้นเล่นได้เลยทันทีเลยทันทีเลยเดี๋ยวนั้นเลย ไม่ใหญ่ครับเพิ่มแค่การสถานะจบ อันนี้ง่ายครับอยู่ในธงตัวเองธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การสถานะไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบเล่นเล่นได้เลย S ยามาโตะครับให้มอง S Hawk เอาไว้อ่า S Hawk เอามาใส่ในกรณีที่ไม่โดนสถานะเท่านั้นนะ free hit ไม่เกี่ยวมันไม่มีอยู่แล้วนะครับก็เพิ่มแค่นั้นเล่นได้แล้วโอเด้งเพิ่มในส่วนของอยู่ในธงเมื่อไหร่เลือดเหลือหนึ่งตลอดเวลาอันนี้คาดว่าเป็นแบบนั้นนะและอาจจะมีเพิ่ม skill ที่สองครับเมื่ออีกฝ่ายเป็น defender ตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามาจริง โคตรน่าเล่นเพราะว่าโอเด้งเนี่ยมันออกแบบมาให้สำหรับตีพวกเอ่อ defender ได้แรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะและถ้าเป็น def ไอ้พวก defender แรงอีก ยี่สิบ เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และไปเพิ่ม skill ที่สองอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเดียวดับตรงๆเลยแค่นี้พอเก่งชิบหายถ้าแค่นี้นะพุ่งก็มี ดึงธงก็มี แถมไม่ตายหาอีกสถานะมึงก็กันจบแค่นี้เลยง่ายๆครับลูฟี่ครับเปลี่ยนแค่ action ที่เหลือดีอยู่แล้ว action ให้เร็วขึ้นเพราะทุกคนนี้มันช้าจนคนจับได้ แค่นั้นตัวนี้ง่ายแค่นี้เลยเว้ยโซโล่เมื่อเริ่มมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนสถานะเคลียร์จบแค่นั้นไม่มีอะไรมากเลยและเนี่ยคือที่ผมคิดได้ทั้งหมดว่าถ้า buff อะ buff แนวไหนมันถึงจะกลับมาเล่นได้นั่นเองแล้วก็ในส่วนของสิ้นปีนี้เดือนที่เก้าหรือสิบประมาณนี้มันจะ buff อีกก็ขอแค่ว่าไคโดวิ่งแชง โอเด้งเซโต อ่าที่คิดไว้นะอ้าวลืมลืมเซโต เซโตเนี่ยมันจะเป็นกรณีเดียวกับอาคาอินุครับสิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็นแค่ damage อ่าคิดออกแค่นั้นเลยเพราะอาคาอินุเนี่ยมันเพิ่มแค่ damage แม่งก็เล่นได้ละ เซโตก็จะเหมือนกันมีแค่ damage ก็เล่นได้ละแต่ damage ของมันอาจจะจัดจ้านนะผมบอกเลยถ้ามันปรับนะไอ้พวกกินผลไม้ปีศาจทั้งหลายทั้งแหล่อาจจะโดนทุกตัวด้วยนะดอกละหมื่นดอกละแปดพันอะไรเงี้ยเพราะว่า ไอ้พวกที่โจมตีอย่างเงี้ยเห็นไหมโจมตีปกติอ่ะตีแรงขึ้นด้วยแล้วก็ยังลดเนี่ยความเสียหายลดลงเหมือนอะไรคุยเยอะอ่ะเยอะๆอันนี้เยอะเลยเพื่อไอ้พวกแบบกินผลไม้ปีศาจยกเกมป่าวะยกเว้นแชงอ่ะเออ นั่นแหละผมก็เลยมองว่าเซโตอาจจะมีสิทธิ์ที่กลับมาเล่นได้มากๆนะครับเพราะว่าเพชรมันการันตีต่ำ สองพัน วงวงเนี้ยมีสิทธิ์ทั้งหมดเลยอ่าแต่น่าจะได้ก่อนน่าจะโอเด้งกับเซโตถ้าตามคิวนะแต่ถามว่ามันจะรัดมาไคโดวิ่งเลยได้ไหมได้ ได้เหมือนกันเพราะเพชรต่ำ สองพัน เหมือนกันอาไคดูพันห้ายังไปแล้วยามาโตะพันแปดก็ไปแล้วมันเหลืออีกกี่ตัวแม่ใหญ่ไคโดวิ่ง แชงเขียวเซโต้ไอ้นะมันเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วอ่าที่เหลือก็ขอให้ buff มาตามนั้นแล้วกันอีกทีนึงคือเดือนสิบอีกทีนึงคือเดือนสาม สิบกับสามโดยเฉลี่ยโอเคอ่ะบอกบทแล้วนะถ้า buff แนวนี้จะกลับมาเล่นได้โดยทันทีครับ